ถ้าไม่584ก็581ครับผมนะครับ เลขชัดเจนครับผมเลขชัดเจนชัดมากๆเลยนะครับผมนะครับ
รายการนี้มีเนื้อหาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้พบกับรายการ นักล่าหวยนะครับผม วันนี้เนี่ยหนุ่มอาร์มกับรายการนักล่าหวยนะครับผมพาทุกท่านผู้ชมนะครับผมมาขอโชคขอลาภกับ ชื่อว่าศาลปู่ดำนะครับ ศาลปู่ดำหรือว่า ปู่ขุนหาญชาญชัยนะครับผมนะครับศาลปู่ดำวัดป่าบ้านเรานะครับผมนะครับซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยที่ผมพาทุกท่านมาขอโชคขอลาภนะครับผมของหวยรัฐบาลนะครับผมนะครับมันออก051วันนั้นที่เห็นนะเห็นถ้าไม่651ก็051นะครับผมนะครับเดี๋ยวมาชมคลิปกันเลยนะครับผมนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมผู้สนับสนุนการเดินทางของหนุ่มอาร์มกับรายการนักล่าหวยนะครับ MawinGold นะครับผมนะครับขอขอบคุณ MawinGold มากๆเลยนะครับผมที่ให้หนุ่มอาร์มกับรายการนักล่าหวยนี้สนับสนุนมาการเดินทางมาที่นี่นะครับผมนะครับขอขอบคุณ MawinGold ครับผมนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านผู้ชม ไปขอโชคขอลาภนะครับผม กับตรงนี้ครับซึ่งได้กับผมได้เห็นกันตรงๆเลยครับผมเลข3ตัวตรงๆเลยนะครับผมนะครับ เลข3ตัวตรงเลยคือตรงนี้ครับผมที่เห็นที่มาดูก่อนหน้านี้นะครับผมนะครับ นี่ครับจะให้ดูนะครับผม นี่ครับผมท่านผู้ชมดูนะครับผม เลขชัดมากๆเลยนะครับผมนะครับชัดจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับผมมีครับผมถ้าไม่584ก็581ครับผมนะครับ เลขชัดเจนครับผมเลขชัดเจนชัดมากๆเลยนะครับผมนะครับ เลขชัดเจนครับเดี๋ยวผมมีให้ดู2จุดนะ อันนี้คือจุดแรกที่จะให้ดูนะครับผมนะครับ คือจุดแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับงวดที่แล้วเนี่ยเห็นกันงวดที่แล้วของหวยรัฐบาลนะเห็นเป็น651 051ของอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับเห็นชัดเจนเห็นชัดเจนเลยกับศาลปู่ดำวัดป่าบ้านเรานะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูจุดที่2นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ จุดที่2ที่จะเห็นนะครับผมนะครับ จุดที่2ที่ได้เห็นชัดๆเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ เหมือน428ครับผมถ้าไม่428ก็928ครับ นี่ครับเลขชัดเจนครับผมมี258ด้วย8เล็กๆนะครับ นี่ท่านผู้ชม เห็นกันชัดๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเอาตามนั้นนะครับผมนะครับกับ ท่านผู้ชมครับที่ได้ดูการจุดณตรงนี้นะครับผมนะครับ ซึ่งจะออกหวยรัฐบาลไปนะครับผมนะครับถ้าไม่928ก็428ครับผม ตรงนี้ครับกับจุดที่ผมเห็นด้านล่างนะครับผมนะครับ โอเคครับตามนั้นครับผมขอท่านผู้ชมโชคดีครับ อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมกับศาล ปู่ดำนะครับ หรือปู่ขุนหาญชาญชัยวัดป่าบ้านเรานะครับผมนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับขอจะจบคลิปไปก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะครับMawinGold นะครับผมนะครับ MawinGold นะครับ ขอขอบคุณ MawinGold มากๆเลย ซึ่งสนับสนุนให้หนุ่มอาร์มกับรายการนักล่าหวยนะครับผม นะครับ มาเดินทางมาที่นี่นะครับผมนะครับ ขอขอบคุณ MawinGold มากๆครับผมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม